เออ คือว่า คุณดูสวยมากเลย
มันไม่สำคัญ ว่าฉันจะดูเป็นยังไงแล้วค่ะ สามีของฉัน ไม่เคยมองว่าฉันสวยเลย คนสวยไม่ได้โชคดีเสมอไปหรอกในความเป็นจริง คนเหล่านั้นโชคดี ที่คนที่รัก มองว่าพวกเขาสวยงาม มันเป็นเรื่องของโชคชะตานะคะ ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งจะถูกทำลายตลอดกาลในวันนี้แม้เธอจะสวยแต่เธอจะไม่มีความสุข และฉัน ฉัน ไม่สามารถช่วยเธอได้เลย
ทุกคนพร้อมหรือยัง
ต้องไปแล้วคุณแม่กำลังเรียกหา
อืม เทวี เทวี ถ้าเรามีตัวเลือกอื่นๆเราก็คงทำไปแล้วแน่ๆแต่ว่าเราไม่มีตัวเลือกอื่นหลานไม่ปลอดภัยในสุจางกาหลานต้องออกไปแค่นั้นเอง
เด็กน้อย โปรดพยายามเข้าใจจุดประสงค์ของอาเธอไม่มีใครในหมู่บ้านนี้ที่จะช่วยเราโชคดีที่วิครามมาตรงเวลาพอดีเลยนะตัดสินใจเร็วๆเถอะมิฉะนั้นอธิราชจะแต่งงานกับเธอนะเด็กน้อย
ไม่ค่ะอาหนูตัดสินใจแล้วเพื่อชีวิตของหนูเองหนูไม่สามารถวิ่งหนีและเสี่ยงชีวิตของพวกอาได้อีกแล้ว
ไม่ต้องห่วงเราอามาที่นี่เพื่อครอบครัวของเราอาจะจัดการทุกอย่างเองเทวีได้โปรดออกไป
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะอาหนูจะไม่ไปจากที่นี่ อาคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายที่จะข้ามแดนของหมู่บ้านนี้เหรอคะ คนของอธิราชคอยดูการกระทำของเราทั้งหมดเขาจะไม่ยอมปล่อยหนูไปจากที่นี่เขาจะรู้แน่ถ้าหนูพยายามหลบหนี
ฟังนะเทวี ผมมีหน้าที่พาคุณออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัย คุณไม่มีทางเลือกอื่นเพราะว่าถ้าคุณไม่มากับผมแล้วก็ คุณจะต้องแต่งงานกับอธิราช และผมจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น มีเวลาไม่มากแล้ว นี่ก็เป็นทางเลือกเดียวเท่านั้น ดอกกุหลาบอยู่ไหนอะฮะแล้วทำไมถึงยังไม่ส่งมาอีกแล้วเนี่ยฮะโอ้ยหาเรื่องให้ฉันอีกแล้วอ่ะเออเออเออโทรกลับนะเออ สวัสดีครับคุณท่าน
ทำอะไรอยู่
เราเออเราได้ของตกแต่งสำหรับงานนี้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ฉันไม่ได้ยอมรับเจ้าสาวในฐานะลูกสะใภ้ฉันคิดว่าเธอเป็นเพียงคนใช้ของฉันไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นไปตรวจสอบว่าเอาของชำร่วยขึ้นรถแล้วหรือยัง
แต่ผมทำงานให้คุณมา
กล้าเถียงฉันเหรอ
เออครับไปแล้วครับ
ทุกคนพร้อมหรือยัง
เออคุณนายเราควรออกไปยังสถานที่จัดงานได้แล้วไม่ฉะนั้นจะเลยฤกษ์ยามไปผมต้องไปทำพิธีที่อื่นอีกครับ
ท่านคะ ฉันรู้แล้วค่ะ ไปกันเถอะ ในที่สุดเธอก็มา ทำไมนานจังฮะ ฉันโทรหาเธอตั้งนานไม่ได้ยินเลยหรือไง และทำไมเธอถึงได้แต่งตัวนาน ฉันหวังว่าเธอจะรู้ว่าเธอต้องเดินตามหลังเราทุกคน ไปตรวจสอบว่าทุกอย่างถูกเก็บไว้ในรถแล้วหรือยัง ไปเดี๋ยวนี้
คุณน้า
ว้าวจรัส ดูหล่อเชียวนะ วันนี้เป็นวันสำคัญสำหรับอธิราช ก็อยู่ไหนเนี่ย
เขาพร้อมแล้วครับเดี๋ยวก็มา มาแล้ว นั่นไง
ขอให้ไม่มีใครมองว่าลูกชั่วร้ายนะ ในสมัยโบราณ เมื่อกษัตริย์จะชนะพวกเขาจะยกธงขึ้น แล้ววันนี้เราก็จะชนะและ ครอบครัวเจ้าหานจะต้องพ่ายแพ้ให้แก่เรา แม่จะปฏิบัติต่อเทวีในฐานะคนรับใช้ของแม่แม่จะทำให้ชีวิตของมันมีแต่ความทุกข์ มาไปกันเถอะ นี่จะเป็นชัยชนะครั้งแรกของลูกจริงสิ มีใครได้ไปตรวจสอบการเตรียมการที่วิหารแล้วหรือยัง ฮะอุรมีอยู่ไหนวันนี้เธอก็ป่วยอีกหรือไง
เออคุณนายราชวัฒน์อุรมีนะรู้สึกแย่มากที่ทำตามคำสั่งของคุณไม่ได้นะคะเออรู้ไหมว่าช่วงนี้อุรมีไม่สบายมากแต่ถึงจะไม่สบายเธอก็ยังไปที่วิหารเพราะว่าเธอเป็นลูกสะใภ้ใหญ่คุณเธอไปที่นั่นเพื่อตรวจสอบการเตรียมการทั้งหมดเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ไปกันเถอะอธิราช
ฉันไม่ต้องการให้ตำรวจช่วยฉันให้หนีไปจากที่นี่ฉันสามารถหนีได้ด้วยตัวเองที่โทรหาตำรวจก็เพราะว่าฉันต้องการทางออกสำหรับปัญหานี้
ฟังนะเทวีเราไม่สามารถดำเนินการใดๆกับเขาได้เพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายและถ้าเขาไม่ได้ทำสิ่งผิดกฎหมายแล้วก็จับกุมเขาไม่ได้มันจะดีกว่าถ้าคุณมากับผมนะครับมีตำรวจในหมู่บ้านของคุณแต่ว่าไม่มีตำรวจคนไหนที่กล้าลองดีกับอธิราช
เทวี มากับอามา นั่งตรงนี้ นั่งลง ฟังอาให้ดีนะ มันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับอาที่ต้องยืนยันว่าทั้งสองจะปลอดภัยคือหลานและกิจชู วิครามบอกอาว่าจะซ่อนกริชชูเอาไว้ที่บ้านของคุณชามาตำรวจจะคุ้มครองเธอที่นั่น เมื่อหลานหนีออกจากที่นี่วิครามก็จะมาช่วยพวกเราด้วยเช่นกัน ออกไปจากที่นี่ซะอาขอละอย่าปฏิเสธเลย
อาคะได้โปรดอย่าบังคับหนูเลยนะ
เด็กน้อย ฉันรู้ว่าอะไรที่รบกวนเธออยู่ แต่ณตอนนี้โปรดฟังภารัตเราจะเผชิญกับผลที่ตามมาเองนะเด็กน้อย
มันจะดีกว่าถ้าคุณฟังเขา เพราะเมื่อผมไปแล้ว ไม่มีใครที่จะสามารถช่วยคุณได้ตราบใดที่อธิราชอยู่ที่นี่ไม่มีใครช่วยคุณได้ทั้งนั้นแหละครับ โปรดตัดสินใจด้วย